ตาคล้ายกับ Deep Q Network เลย แต่จะต่างกัน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแชร์เรื่อง Policy Gradient หรือที่ย่อว่า PG กัน โดยก่อนดูวิดีโอนี้แนะนำให้ดูเรื่อง Neural Network และ Deep Q Network กันก่อนครับ ซึ่งผมได้แชร์ลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหากัน ช่วยกดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากพร้อมแล้ว งั้นมาเริ่มกันเลยครับ
ก่อนจะเข้าเรื่อง Policy Gradient หรือที่ย่อว่า PG ผมขอสรุปคร่าวๆของ Deep Q Network กันก่อนครับ หรือหากใครอยากดู Deep Q Network แบบละเอียด สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอด้านล่างครับ หน้าตาของ Deep Q Network นั้น จะเป็น Neural Network ที่มีฝั่ง Input เป็นการรับค่าของ State เข้ามา แล้วนำมาคำนวณ เพื่อทำนายว่าแต่ละ Action จะให้คะแนนที่คาดหวังเท่าไหร่ หลังจากที่ได้คะแนนที่คาดหวังของแต่ละ Action เราก็จะเลือก Action ที่ได้คะแนนที่คาดหวังที่มากที่สุด ส่วนในการบอกว่า Neural Network ทำนายได้ดีหรือไม่ ก็จะใช้ค่าที่ได้จากสมการ Q-Learning เพื่อหาคะแนนที่คาดหวังมาเปรียบเทียบกันว่า ค่าใกล้เคียงกันหรือไม่ ถ้าค่าใกล้เคียงกันแสดงว่า Neural Network ทำนายคะแนนที่คาดหวังได้ดี ถ้าค่าไม่ใกล้เคียงกันแสดงว่าทำนายได้ไม่ดี เราก็เอาค่าที่ได้จาก Q-Learning ไปปรับตัว Neural Network ให้สามารถทำนายได้ดีขึ้น หลังจากเราดูโครงสร้างของ Deep Q Network กันคร่าวๆไปแล้ว ต่อมาเรามาดูโครงสร้างของ Policy Gradient กัน Policy Gradient จะมีหน้าตาคล้ายกับ Deep Q Network เลย แต่จะต่างกันตรงที่ Policy Gradient จะคำนวณหาค่าของ Action ไม่ได้หาคะแนนที่คาดหวังเหมือนกับ Deep Q Network ซึ่งการหา Action ของ Policy Gradient ก็อาจจะเป็นค่าความน่าจะเป็นที่จะกระทำ Action หรือค่าของ Action โดยตรง ยกตัวอย่างความน่าจะเป็นของ Action เช่น ในการเล่นเกมที่ชื่อว่า Card Pole เราต้องเลี้ยงไม้ไม่ให้ไม้หล่นลงมา โดยการขยับรถไปทางซ้ายหรือไปทางขวา ซึ่งสถานะที่ได้จากการขยับแต่ละครั้งก็จะมีตำแหน่งของรถเข็น ความเร็วของรถเข็น องศาของไม้ และความเร็วเชิงมุมของไม้ครับ สมมุติว่าเรารับข้อมูลสถานะได้ดังนี้ เสร็จแล้วเราต้องการคำนวณให้ output ออกมาเป็นความน่าจะเป็นของ action สมมุติให้ output เป็น โอกาสที่จะขยับไปทางซ้าย 30% โอกาสที่จะขยับไปทางขวา 70% ก็จะเห็นว่า Neural Network มีโอกาสเลือกไปทางขวา 70% และก็มีโอกาสที่เลือกไปทางซ้าย 30% นั่นเอง หรือหากค่า Output ของ Neural Network เป็นค่า Action โดยตรง เช่น เกมตีกอล์ฟที่จะต้องหาแรงที่เหมาะสมและหาองศาที่เหมาะสมในการตีกอล์ฟ ดังนั้น Neural Network อาจจะต้องรับค่าของทิศทางของลม ความแรงของลม และตำแหน่งของลูกกอล์ฟเข้ามา Neural Network เพื่อนำมาคำนวณหาแรงและองศาที่จะใช้ในการตีกอล์ฟ ซึ่งจะเห็นว่าเราสามารถให้ Output เป็นค่า Action ได้โดยตรงเลยเช่นกัน แล้ว Policy Gradient ดีกว่า Deep Q Network อย่างไร Policy Gradient สามารถคำนวณสิ่งที่ซับซ้อนได้ดีกว่า นั่นก็คือ การคำนวณ Action ที่มีค่าเป็นแบบ Continuous และการคำนวณที่สภาพแวดล้อมมีความไม่แน่นอน การคำนวณ Action ที่มีค่าเป็นแบบ Continuous อย่างเช่น การเล่นกอล์ฟที่จะต้อง Action คือ องศาในการตีลูกกอล์ฟและความแรงในการตีลูกกอล์ฟ จะเห็นว่าองศาในการตีลูกกอล์ฟอาจจะมีได้ตั้งแต่ 0 ถึง 90 องศา ซึ่งหากเราไปใช้ใน Deep Q Network ใน Neural Network ในส่วนของ Output อาจจะต้องมีโหนดทั้งหมด 90 โหนด หรือมากกว่านั้น เพื่อที่จะมาคำนวณคะแนนที่คาดหวังในแต่ละองศา ตั้งแต่คะแนนที่คาดหวังขององศาที่ 0 จนไปถึงหาคะแนนที่คาดหวังขององศาที่ 90 แต่หากเราใช้ Policy Gradient เราแค่ใช้ Output 1 โหนดสำหรับคำนวณหาองศาเท่านั้น ส่วนข้อดีถัดมาของ Policy Gradient คือ การคำนวณที่สภาพแวดล้อมมีความไม่แน่นอนได้ ก็ขอยกตัวอย่างเกมที่มีสภาพแวดล้อมมีความไม่แน่นอน เช่น เกมเป่ายิงฉุบ ซึ่งเกมเป่ายิงฉุบจะต้องออกค้อน กรรไกร กระดาษในการเล่นแต่ละครั้ง หรือก็คือ action ที่จะเล่นเกมนี้ก็คือ ออกค้อน ออกกรรไกร และออกกระดาษ ดังนั้นเราอาจจะสร้าง Neural Network ได้เป็น ให้โหนด Output มี 3 โหนดสำหรับ action ที่เราจะออกค้อน กรรไกร และกระดาษ ให้โหนด Input มี 3 โหนดสำหรับรับค่าที่คู่ต่อสู้ได้กระทำก่อนหน้า ก็คือสำหรับค่าค้อน กรรไกร และกระดาษ ดังนั้นหากเราใช้ Deep Q Network คือให้ Output เป็นคะแนนที่คาดหวังของแต่ละ Action โดยสมมุติเรารับ Input เข้ามาว่าก่อนหน้านี้คู่ต่อสู้ออกค้อน แล้ว Neural Network คำนวณคะแนนที่คาดหวังของ Action ได้เป็น ออกค้อนได้ 20 คะแนน ออกกรรไกรได้ 11 คะแนน ออกกระดาษได้ 8 คะแนน ซึ่ง Deep Q Network ก็จะเลือก Action ที่มีคะแนนที่คาดหวังมากที่สุด นั่นก็คือออกค้อน และ Deep Q Network ก็จะเลือกค้อนตลอดเวลา หากก่อนหน้านี้คู่ต่อสู้ออกค้อน แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่แน่นอนที่ตาก่อนหน้าคู่ต่อสู้ออกค้อน แล้วตาถัดมาเราออกค้อนแล้วจะชนะ จะเห็นว่ามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าจะให้ตาถัดมาออกค้อนตลอดเวลา หากเมื่อตาที่แล้วคู่ต่อสู้ออกค้อนก็อาจจะไม่ดีนัก ดังนั้น Policy Gradient จึงจัดการปัญหานี้ได้ หากให้ output ของ Action เป็นความน่าจะเป็นไปเลย ยกตัวอย่างเช่น รับ input เข้ามาว่า ตาที่แล้วคู่ต่อสู้ออกค้อน แล้ว Neural Network คำนวณ output ได้เป็น โอกาสที่จะเลือกค้อน 40% โอกาสที่จะเลือกกรรไกร 40% โอกาสที่จะเลือกกระดาษ 20% ซึ่งตัว Policy Gradient ก็จะสุ่มเลือกค้อน กรรไกร กระดาษ ตามความน่าจะเป็นที่ได้ จึงทำให้ Policy Gradient อาจจะเลือกค้อน อาจจะเลือกกรรไกร อาจจะเลือกกระดาษ ตามความน่าจะเป็นที่คำนวณได้ ดังนั้น Policy Gradient จะไม่ได้ออกค้อนตลอดเวลาเหมือนกับ Deep Q Network แต่จะเป็นการออกความน่าจะเป็นที่คำนวณได้ หลังจากเรารู้ข้อดีของ Policy Gradient กันไปแล้ว เรามาดูข้อเสียของ Policy Gradient กันบ้าง ข้อเสียของ Policy Gradient ก็คือ ใช้เวลาในการ train นานมากกว่าจะได้ Neural Network ที่เหมาะสม ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ได้หมายความว่า Deep Q Network จะด้อยกว่า Policy Gradient เนื่องจากบางสภาพแวดล้อมที่ไม่ซับซ้อน Deep Q Network ก็จะทำงานได้ดีและรวดเร็วกว่าเช่นกัน ก็อาจจะต้องทดลองกันดูนะครับว่า Deep Q Network ให้ผลดีกว่า Policy Gradient ในแต่ละสภาพแวดล้อมหรือไม่ ก็จบแล้วครับในเรื่องของ Policy Gradient สุดท้ายนี้หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย